สอนวิธีฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงให้เลเวล 50 แบบรวดเร็ว แต่ว่าถ้าหากใครสนใจไก่ map Grow a Garden เนี่ย พี่ขอแนะนำ Starrynight ไม่ว่าจะเป็นไก่ raccoon ไก่ disco bee ไก่แมวมูนหรือไก่ candy แบบสุ่มหรือแบบการันตีที่ Starrynight ก็มีหมดสนใจจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ และก่อนจะไปรับชมถ้าใครอยากได้เจ้าจิ้งจอกคิสเนะแล้วก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมว่าทำไมถึงอยากได้คอมเมนต์ไหนถูกใจพี่เนี่ยรับไปเลย โดยที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้แนะนำเจ้าคาปิบาร่าไป และในคลิปนี้นะครับพี่มี 2 ตัว combo สุดโหดมาแนะนำก็คือเจ้าปลาหมึก The Mimic และไดโนเสาร์พ่นพิษนั่นเอง โดยที่ความสามารถของเจ้าหมึกก็คือทุก 20 นาทีจะ copy skill สัตว์เลี้ยงในฟาร์มของเรา เมื่อ combo กับเจ้าไดโนเสาร์พ่นพิษที่มี skill อย่างทุก 13 นาทีจะสุ่มพ่นพิษไปยังสัตว์เลี้ยงของเรา 3 ตัว และให้ EP 570 หน่วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคิดว่ามันอาจจะนานและไม่คุ้มใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าถ้าเจ้าพวกนี้น้ำหนักเยอะเมื่อไหร่เนี่ยเวลาการ cooldown ของเจ้าพวกนี้เนี่ยจะลดลงอย่างมากเลยนะครับแล้วยิ่งบวกสถานะ rainbow เข้าไปอีกเนี่ยบางคนทำได้ 15 วิเลยนะครับ เท่ากับว่าทุก 15 วิเนี่ยจะได้เท่ากับ 2,000 หรือ 6,000 หน่วยเลย และก็จบกันแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะ